สวัสดีครับ มาพบกับผมไอ้หนุ่มหน้ามน คนรักต้นไม้นะครับ เพื่อนๆ วันนี้นายรักต้นไม้พา มาชม สวนป่าไม้เศรษฐกิจนะครับ ป่าไม้เศรษฐกิจ มีไม้ชนิดใดบ้างนะครับ เรามาติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ อันนี้เป็น มีต้นไม้ชนิดใดบ้างนะครับ มีต้นยางนานะครับ นี่เป็นต้นยางนานะครับ ของนายรักต้นไม้เองครับ แล้วก็ อันนี้เป็นต้นยางนา อายุ2 ปี 3 ปีนะครับ2 ปีนะครับ เป็นป่าไม้เศรษฐกิจนะครับแต่จุดประสงค์ของเรา คือ จะทำเป็นป่าเห็ดนะครับจะเป็นสวนเห็ด ที่ไว้ทานเองนะครับอันนี้ก็คือต้น เต็งรังนะครับ นี่นะครับเราต้องมีต้นไม้ที่หลากหลายนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็นป่าไม้เศรษฐกิจนะครับเพื่อนๆ ทาง YouTube นะครับ เพราะว่า ต้นยางนาเนี่ยนะครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า เป็นน้ำมันไบโอดีเซลนะครับให้กับ เราได้ด้วยนะครับเมื่ออายุ15 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ยังเป็น ไม้ที่มีราคา แพงนะครับ ใครมีต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ไว้ในครอบครองก็จะ ทำให้มีราคานะครับในอนาคตนะครับเพราะว่าตอนนี้กฎหมาย ของประเทศเรานะครับก็ได้ผ่านมาแล้วนะครับใครที่ปลูกต้นไม้ ในที่ของตัวเองนะครับก็สามารถ ทำเป็นธุรกิจได้นะครับอันนี้คือต้นมะกอกนานะครับมาปลูก เสริมนะครับมะกอกที่เอาไปใช้ทำส้มตำนะครับ แล้วก็ มี นี่แหละครับต้นดอกกระเจียวด้วยนะครับตอนนี้นายรักต้นไม้ก็ได้เอาไป ทานแล้วด้วยนะครับ นี่นะครับคือต้นยางนานะครับ อายุ3 ปีนะครับ ก็ต้นใหญ่สูง เป็นเกือบเป็น10เป็น หลายเมตรแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับผมลองจะนับดูนะครับ1 2 3 4 5 6ประมาณ 7-8 เมตรแล้วนะครับนี่นะครับ ต้นยางนานะครับ แล้วก็ ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับมาดูนะครับ พา ดูแถวนี้แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นต้น พยุงนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์จะเป็น ดินที่เหมาะสำหรับปลูก ต้นพยุงนะครับ สมัยก่อนที่นายรักต้นไม้เป็นเด็กนะครับก็มีต้นพยุงนะครับแต่ตอนนี้ก็ ถูกตัดทำลายไปแล้วนะครับ มีพยุงต้นเต็งต้นลังนะครับ แต่ก่อนนี้คือตรงนี้ก็จะเป็นที่ของเห็ดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเต็งต้นลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้แดงนะครับ ถัดมานะครับ นี่แหละครับ นี่คือไม้แดงนะครับ ให้ดูใบนะครับให้ดูลักษณะลำต้นนะครับ ก็มีต้นไม้อะไรบ้างนะครับก็มาช่วยกันช่วยนายรักต้นไม้นับนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นต้น พยุงนะครับ ต้นยางนานะครับ ต้นประดู่นะครับแล้วก็ นี้นะครับ ต้นมะค่านะครับ เป็นมะค่าโมงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นไม้ที่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นต้น เต็งต้นลังนะครับถ้าเป็น ภาษา อีสานนะครับเขาเรียกว่าต้นจิกว่าท่านว่า แต่ถ้าต้นจิกในภาษาไทยนะครับในภาษากลางก็จะเป็นต้นผักกระโดน นั่นเองนะครับสำหรับภาษาอีสานนะครับ ที่นี่ก็จะเป็น นายรักต้นไม้ก็จะเลี้ยงมดแดงไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนายรักต้นไม้จะพามาชมนะครับว่าเลี้ยงมดแดงยังไงนะครับ เราก็จะ เนี่ยแหละครับ เอาน้ำมาให้เขา ดื่มด้วยนะครับมดแดงนะครับ นี่ก็เห็นไหมครับเพื่อนๆมดแดงนะครับ นี่มดแดงนะครับ นี่ก็จะทำให้เขา มาไต่นะครับ เขาก็จะลงมาทานน้ำนะครับตรงนี้นะครับ ลงมาลงที่ขวดนี้นะครับเห็นไหมนะครับเพื่อนๆมดแดงนะครับ ลงมาทานน้ำนะครับ เราก็จะแย่ไข่มดแดงได้ด้วยนะครับในอนาคตนะครับ ทำไมนายรักต้นไม้ถึงบอกว่าเป็น ป่าไม้เศรษฐกิจนะครับ ก็ นอกจากจะตัดต้นไม้ขายในอนาคตแล้วนะครับ เอา ยางของยางนามาทำเป็นไบโอดีเซลนะครับ โอ้โห เพื่อนๆนะครับต้นนี้นะครับคือต้นพยุงนะครับต้นใหญ่มากนะครับ แค่อายุครับดูนะครับเพื่อนๆ ต้นพยุงโอ้โห มันจะอะไรขนาดนี้นะผมว่ามันสูงกว่า10 10 เมตรนะครับ เพราะว่า ดูนะครับเพื่อนๆ ใครบอกว่าปลูกพยุงปลูกยากปลูกเย็นนะครับ นายรักต้นไม้ไม่เชื่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นนี่แหละครับ ให้มาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็ นะครับเป็นน้ำไว้ให้ มดแดงเรา ทานนะครับ เดี๋ยวนายรักต้นไม้จะถอยมาอีกนะครับเพื่อนๆมาเห็น มาลืมต้นไม้ชนิดนี้ไปนะครับ นี่คือนะครับต้นผักหวานนะครับ นี่คือผักหวานนะครับผักหวานป่าผักหวานที่เราทานแพงๆเนี่ยแหละครับเพื่อนๆที่แกงใส่ไข่มดแดงเนี่ยแหละครับ แซ่บอีหลีนะครับนี่ครับ มีผักหวานนะครับนี่ก็คือต้นแดงนะครับ ต้นยางนานะครับ นี่ก็เป็นเถาตำลึงนะครับ มันจะเป็นไม้เศรษฐกิจได้หมดเลยนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่า จะเป็นแค่ไม้ยืนต้นนะครับ เป็นไม้เลื้อย พวกนี้นะครับ มันสามารถทำเงินนะครับเขาอาศัยอยู่ด้วยกันได้นะครับนี่คือข้อดีของ ประโยชน์นะครับประโยชน์ของต้นไม้ ที่มันเป็นต้นไม้ธรรมชาตินะครับเราต้องเรียนรู้กับเขานะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับต้นแต้นะครับ ต้นแต้ก็อยู่ในตระกูลมะค่านะครับ เป็น ลูกคล้ายๆครับอันนี้ที่นายรักต้นไม้ปลูกใหม่นะครับ ก็จะเป็นต้นพะยุงนะครับ นี่เห็นไหมครับถ้าเราปลูกยูคานะครับเราจะไม่สามารถปลูกข้าวโพดได้แบบนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะมีข้าวโพดแซมมาด้วยนะครับ อันนี้ขอบอกตรงๆนะครับเพื่อนๆที่คลิปก่อนนายรักต้นไม้เคยทำนะครับ อันนี้คือต้น มะค่าโมงนะครับ เล็กๆอยู่นะครับ ว่าฝนไม่ตกที่บุรีรัมย์นี้นะครับ เป็นระยะเวลา 6-7 เดือนแล้วนะครับแต่ที่มันเขียวๆอยู่นี่คือใช้น้ำนะครับน้ำหยดนะครับ น้ำจาก ใต้ดินนะครับมาช่วยนะครับ อันนี้ก็คือต้นมะค่านะครับ นี่ก็คือต้นพะยุงนะครับ นี่คือต้น ลังนะครับต้นเต็งต้นลังนะครับเป็นเบี้ยอยู่นะครับอันนี้เป็นเพาะเม็ดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็ต้นใหญ่มากนะครับต้นยางนานะครับอายุ3 ปีนะครับเพื่อนๆใครบอกว่า บ้านเรามันปลูกยากปลูกเย็นนะครับต้นไม้นะครับ อย่าไปเชื่อนะครับถ้าคุณไม่ได้ลงมือทำนะครับเพื่อนๆอันนี้เกิดเหตุแล้วนะครับ เกิดเหตุตั้งแต่ปีแรกแล้วนะครับ นี่นะครับดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวเด้อนี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ นี่แหละครับใช้สายยางนะครับ เราจะเอาชนะธรรมชาตินะครับอันนี้คือต้นลังนะครับเพื่อนๆเราจะ เอาชนะธรรมชาติ เพื่อว่า ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนายรักต้นไม้ด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ